หลายๆคนก็น่าจะรู้จักไอเทมสำหรับอัพ skill กันมาบ้างแล้ว แต่ถ้าถามว่าไอเทมชิ้นไหนที่เป็นมีมบ่อยสุดก็คงหนีไม่พ้นเจ้าฮานิวะนี่เป็นแน่แท้ และถามว่าทำไมคำตอบก็คือรูปร่างของมัน ซึ่งในโลกจริงนั้นก็มีของที่รูปร่างเหมือนกันนี้นี่แหละ แต่จะต่างกันไปตามเวอร์ชั่นว่าทำจากปีไหน และมันไม่ใช่ของเล่นผู้ใหญ่ แต่เป็นข้ารับใช้เจ้านายชั้นสูงต่างหาก ฮานิวะเป็นเครื่องเคลือบดินเผาสีน้ำตาลแดง ข้างในเป็นโพรงมักจะฝังไปพร้อมกับศพ ตามความเชื่อโลกหลังความตายของคนญี่ปุ่น แรกๆนั้นก็ไม่ค่อยมีการตกแต่งสักเท่าไหร่ แต่ภายหลังก็มีการตกแต่งรายละเอียดให้เหมือนกับทหาร โดยคนญี่ปุ่นยุคโบราณเชื่อกันว่าฮานิวะนั้นเป็นตัวแทนของข้ารับใช้ และจะนำไปฝังเพื่อให้รับใช้บุคคลสำคัญของตน อย่างไรก็ตามฮานิวะนั้นจะมีความนิยมแค่ในช่วงศตวรรษที่ สาม ถึงสิ้นศตวรรษที่ หก เท่านั้น ส่วนรูปร่างในเกมนั้นก็น่าจะเป็นฮานิวะยุคโคฟุนประมาณปีคริสตศักราช ห้าร้อย